อืม ตวง
ที่ตวง เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะหม้อนี้เลยนะคะแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย
อืม
นี่
อืม
ไอ้นี่หม้อใส่ข้าวที่เราจะหุงนะคะ เนี่ยดูขนาดใส่ลงไป
หนึ่งเลยหนึ่ง
นึ่งมีที่นึ่งด้วยค่ะ หมายถึงว่าเราจะอุ่นค่ะอุ่นกับข้าวไงแล้วก็อุ่นในนี้ได้
อืม อืม
นะคะอุ่นนะคะ ราคาเท่าไหร่นะ
380
380รวมค่าส่งแล้วนะคะ
อืม
ก็จะเป็น380ค่ะนี่มีฝานี่มีที่ตุอันนี้เขาเรียกที่ตวงข้าวนะคะ
อืม
ก็ใส่ในนี้นะคะ นี่เขาจะมีเป็นสายเดี๋ยวสายมันเสียบตรงไหนนะ
ก็นี่ไง
เสียบข้างนู้นเนาะ
อืม
นี่ไงข้างนี้เขาเราจะเสียบสายนะคะ
อืม
กะระยะนะคะ380ก็ไม่แพงนะคะ
ไม่แพ้สวยด้วย
มันถูกแล้วสวย นะคะสีนี้
รุ่นใหม่เลยมีนึ่งด้วย
มาอันนี้ตรงปกนะคะเราสั่ง Lazada นะตรงปกเราไม่สั่ง Facebook นะ มีปัญหาทุกทีเลยค่ะ ไม่มาตรงปกไม่ได้ด้วยอันนี้ นี่เราสั่งจาก Lazada นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะนี่
โอเค
โอเคแล้วค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้
ตรงปกเลยนะคะ เดี๋ยวให้ได้ส่ง นี่นะคะสวยมากปก นี่ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวยเห็นไหม
สวยแล้วค่ะอันนี้ หัน
ใช้ได้
นี่ค่ะดูข้างหน้านะคะปิดลงไป
เดี๋ยวพวกนี้หุงเลย
พรุ่งนี้หุงวันนี้ข้าวค่ะวันนี้ข้าวเยอะอยู่ก็เลยไม่หุง
โหแล้วก็ ถ้าเดี๋ยวนะ ถ้าเราไม่ใช้เราออกไปเลยไอ้ตัวนี้นะพูดตัวนี้
เอาไว้คู่กันก่อนเดี๋ยว
เอานี่ก่อนเอาไว้อย่างงี้แหละเออ
ไม่รู้ไปตั้งตรงไหน แล้วเดี๋ยวจะลืม
ไอ้อุ่นอุ่นอืม
ไว้อุ่นมันมีที่อุ่นแล้วกับข้าวเนี่ยใส่ถ้วยเล็กๆ
อืม
นี่นะคะเห็นไหมคะ
โอเค
ใหม่นะคะ ก็มีนะคะมีสองอย่างนี่มีที่อุ่นด้วย นะคะ อุ่น ไอ้นี่สงสัยนะ ใส่ไมโครเวฟได้นะเนี่ย
ได้ได้ได้
ได้นะเพราะว่าเอาอะไรอุ่นในไมโครเวฟก็ตั้งลงไปแบบนี้แบบให้สูงหน่อยใช่ไหม
อืม
แล้วอุ่นกับข้าวเนี่ยได้เหมือนกันเพราะมันกันความร้อนได้นะคะเนี่ย นี่ได้นะคะ
อืม
ความร้อนนะคะเพราะเราอุ่นในหม้อนี้มันก็ร้อนใช่ไหม นะคะมันร้อนนะคะแล้วนี่พร้อมหมดเลย ตักข้าวเป็นพลาสติกพอดีนะคะ4
ตักข้าว
พ่อแม่สองลูกสองหมั่นโถเฉาก๊วย นี่แหละค่ะกินข้าวเก่งมากนะคะ ที่เห็นนะคะเฉาก๊วยกับหมั่นโถนะคะ อันนี้เราก็ กินข้าวเป็นหม้อๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะเดินไปทางไปไหนขอปลอดภัยค่ะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ